同学们大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อปอนะคะ หรือเหล่าซือปอนะคะ จะมาสอนภาษาจีนป.3 บทที่ 1 นะคะ วันนี้ เรื่อง我会游泳我会游泳นะคะ ฉันว่ายน้ำเป็นนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนทบทวนคำศัพท์ 6 คำ บทสนทนานะคะ ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็จะสอนบทความสั้นนะคะ จะมีบางคนเนาะนักเรียนบางคนที่ยังเขียนคำแปลไม่เสร็จนะคะ หรือยังไม่ได้เริ่มต้นเรียนบทความนะคะ ก็จะเรียนในคลิปนี้นะคะ แล้วท้ายคลิปนะคะคุณครูจะให้การบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดบทที่ 1 นะคะ และการเช็คชื่อวันนี้นะคะ คุณครูจะเช็คชื่อจากการดูวิดีโอครบ 100% นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ นักเรียนสามารถ พูดตามได้เลยนะคะ
唱歌，
唱歌，
画画，
画画，
骑自行车，
骑自行车，
做饭，
做饭，
打篮球，
打篮球，
游泳，
游泳，
会，
会，
他们。
他们。
ทีนี้ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ跟老师读跟老师读คำที่หนึ่งค่ะ唱歌唱歌แปลว่าร้องเพลงค่ะ คำที่สอง画画画画วาดรูปค่ะ คำที่สาม骑自行车骑自行车ปั่นจักรยานค่ะ ต่อไป คำที่สี่ค่ะ จั่วฟ่าน จั่วฟ่าน ทำอาหาร คำที่ห้าค่ะตาหลานฉิวตาหลานฉิว เล่นบาสเกตบอลค่ะ สุดท้ายค่ะโหยวหยงโหยวหยงแปลว่าว่ายน้ำค่ะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะสองคำ คำที่หนึ่งค่ะ 他们他们แปลว่าพวกเขา คำที่สอง หุ้ย หุ้ย แปลว่าสามารถ คำว่าหุ้ยนะคะ เป็นคำสำคัญในบทสนทนาของบทนี้เลยนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาฟังบทสนทนาภาษาจีนกันนะคะ จะเป็นการทบทวนที่เราได้เรียนกันไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนสามารถพูดตามได้เลยนะคะ
我会游泳。
我不会画画。
你会打篮球吗？
我会打篮球。
他们会唱歌吗？
他们不会唱歌。
ทีนี้นะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคบทสนทนาที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ A คือคำถาม B คือคำตอบนะคะ A หนีหุ้ยจุดจุดจุดมาหนีหุ้ยจุดจุดจุดมาคำถามนะคะจะมีคำว่ามาลงท้ายประโยคและมีเครื่องหมายคำถามนะคะ ส่วนแปลว่า คุณจุดจุดจุดเป็นไหม B นะคะคือประโยคคำตอบจะตอบว่า我会จุดจุดจุด我会จุดจุดจุดแปลว่าฉันจุดจุดจุดเป็น จะไม่มีคำว่ามาลงท้ายประโยคนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำตอบค่ะจำไว้นะคะ ถามหนีตอบวอหนีแปลว่าคุณวอแปลว่าฉันค่ะ นักเรียนสามารถจดโครงสร้างประโยคนี้ลงในสมุดได้เลยนะคะต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคบทสนทนากันนะคะ A หนีหุ้ยช่างเกอมาหนีหุ้ยช่างเกอมา คุณร้องเพลงเป็นไหม หรือคุณสามารถร้องเพลงได้ไหมนะคะ นักเรียนสังเกตว่าคุณครูเติมอะไรลงในช่องว่างจุดๆๆตามโครงสร้างเมื่อกี้คะถูกต้องค่ะ คุณครูเติมคำว่าช่างเกอลงไปนะคะหนีหุ้ยจุดๆๆมาหนีหุ้ยช่างเกอมานะคะ ต่อมา B คำตอบค่ะ ถามหนีตอบหว่อค่ะหว่อหุ้ยช่างเกอหว่อหุ้ยช่างเกอฉันร้องเพลงเป็น หรือฉันสามารถร้องเพลงได้ค่ะ นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ同学们跟老师读你会唱歌吗？你会唱歌吗？我会唱歌。我会唱歌。ต่อมามาดูตัวอย่างบทสนทนาข้อที่2กันนะคะ你会骑自行车吗？你会骑自行车吗？คุณขี่จักรยานเป็นไหม หรือคุณสามารถขี่จักรยานได้ไหมค่ะ คุณครูเติมคำว่าอะไรลงในช่องว่างตามโครงสร้างคะ你会จุดๆๆมาคุณครูเติมคำว่า骑自行车ถูกต้องค่ะ ก็จะเป็น你会骑自行车吗ส่วนคำตอบก็คือ我会骑自行车我会骑自行车ฉันขี่จักรยานเป็น หรือฉันสามารถขี่จักรยานได้ค่ะ นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ同学们跟老师读你会骑自行车吗？你会骑自行车吗？คำตอบค่ะ我会骑自行车我会骑自行车เก่งมากค่ะ ทบทวนอีกรอบนะคะคำว่าหุย คำว่าหุยนะคะ แปลว่าสามารถหรือเป็น แต่ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นเนี่ย เราจะพูดว่ายังไงคะ ปูหุยค่ะ ปูหุยเก่งมาก อีกรอบนะคะ หุยเป็น ปูหุยไม่เป็นค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคนะคะว่าเราทำจุดๆๆไม่เป็นเนี่ยจะพูดว่ายังไงนะคะ ประโยคคำถามเหมือนเดิมค่ะ A คือประโยคคำถาม B คือประโยคคำตอบนะคะ A ค่ะ你会จุดๆๆมะคุณจุดๆๆเป็นไหม คำตอบนะคะ我不会จุดๆๆ我不会จุดๆๆฉันจุดๆๆไม่เป็นค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคสนทนากันนะคะ เห็นรูปด้านล่างขวามือไหมคะ เขากำลังทำอาหารอยู่แล้ว มีกากบาทนะคะ ก็แสดงว่าเขาทำอาหารไม่เป็นนะคะ เราจะถามว่ายังไงจะตอบว่ายังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถามหนี่ตอบวอถามหนี่ตอบวอค่ะ A 你会做饭吗你会做饭吗คุณทำอาหารเป็นไหม หรือคุณสามารถทำอาหารได้ไหมค่ะ ตอบยังไงคะ ฉันทำอาหารไม่เป็น พูดว่า我不会做饭我不会做饭ฉันทำอาหารไม่เป็น หรือฉันไม่สามารถทำอาหารได้ค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เขาว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ เราจะถามว่า你会游泳吗你会游泳吗คุณว่ายน้ำเป็นไหม หรือคุณสามารถว่ายน้ำได้ไหม คำตอบค่ะ我不会游泳我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็น หรือฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ค่ะ นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ同学们跟老师读你会做饭吗你会做饭吗我不会做饭我不会做饭你会游泳吗你会游泳吗我不会游泳我不会游泳เก่งมากค่ะ จากที่เราทบทวนคำศัพท์และบทสนทนาไปเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้คุณครูจะมาสอนบทความต่อนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นบทความนะคะ เราจะมาดูอักษรจีนกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะนักเรียนเห็นรูปอะไรไหมคะ อยู่ซ้ายมือ รูปเกวียนนะคะ ถูกต้องค่ะ สมัยก่อนนะคะ คนเราก็ใช้เกวียนเดินทางนะคะ ตรงกลางค่ะ จะเห็นตัวอักษรคล้ายรูปเกวียนนะคะ ก็คือตัวอักษรจีนโบราณค่ะ เขาจะเลียนแบบรูปภาพนะคะ ปัจจุบันค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าตัวจีนเขียนง่ายขึ้นนะคะ ก็คือคำว่าเชอออกเสียงพร้อมกันค่ะ เชอ เชอ แปลว่ารถนะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายลงในหนังสือเลยนะคะ ทีนี้คำศัพท์สำคัญในบทความนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านบทความ เราก็ต้องรู้ความหมายคำศัพท์สำคัญในบทความก่อนนะคะ คำแรกค่ะ จิ้ว จิ้ว จิ้วแปลว่าก็ค่ะ คำที่สอง เล เลแปลว่าแล้วค่ะคำที่สามต้านชื่อต้านชื่อแปลว่าแต่ค่ะคำที่สี่จั่วจั่วแปลว่าทำค่ะสุดท้ายค่ะ喜欢喜欢แปลว่าชอบค่ะนักเรียนต้องรู้จักคำว่า喜欢นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดบทความให้นักเรียนฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบ
我喜欢游泳。我喜欢游泳。我5岁就会游泳了。我哥哥和我弟弟也喜欢游泳，但是我姐姐不会游泳。她喜欢做饭，我也喜欢她做的饭。
ได้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ เกินเหล่าชื่อตู่นะคะ ประโยคแรกนะคะ หัวข้อนะคะ我喜欢游泳我喜欢游泳บรรทัดที่หนึ่งค่ะ我喜欢游泳。我5岁就会游泳了。อีกรอบนะคะ我喜欢游泳。我5岁就会游泳了。บรรทัดที่สองค่ะ我哥哥和我弟弟也喜欢游泳。อีกรอบค่ะ我哥哥和我弟弟也喜欢游泳เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูคำแปลนะคะจำได้ไหมคะคำว่าหว่อนะคะหว่อแปลว่าฉันค่ะถูกต้อง喜欢喜欢อยู่ในคำศัพท์สำคัญนะคะก็แปลว่าชอบค่ะทีนี้โยหยงโยหยงแปลว่าอะไรคะ ว่ายน้ำค่ะถูกต้องรวมกันนะคะ我喜欢游泳แปลว่าฉันชอบว่ายน้ำค่ะทีนี้ต่อมานะคะ我五岁อู่แปลว่าเลขอะไรคะนับเลขค่ะ一二三四五ตรงกับเลข5นะคะก็คือฉันอายุ5ปีจิ้วค่ะตัวเหลืองๆจิ้วแปลว่าก็ค่ะหุยโยหยงเลอ ก็ว่ายน้ำเป็นแล้วค่ะ นักเรียนเขียนลงในหนังสือตัวเองเลยนะคะ ประโยคนี้แปลว่า ฉันชอบว่ายน้ำ ฉันอายุ5ปีก็ว่ายน้ำเป็นแล้วนะคะ ทีนี้บรรทัดที่2ค่ะ我哥哥哥哥แปลว่าพี่ชายค่ะ เหอแปลว่าและ我弟弟弟弟แปลว่าน้องชายค่ะ我哥哥和我弟弟แปลว่า พี่ชายและน้องชายฉันนะคะ也喜欢游泳ก็ชอบว่ายน้ำเหมือนกันค่ะ อีกรอบค่ะ พี่ชายและน้องชายฉันก็ชอบว่ายน้ำเหมือนกันค่ะ นักเรียนเขียนลงเลยนะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมานะคะต้านชื่อต้านชื่อนะคะ อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ但是我姐姐不会游泳，她喜欢做饭。อีกรอบค่ะ但是我姐姐不会游泳，她喜欢做饭。จำได้ไหมคะ ตัวหนังสือสีเหลืองนะคะ คือคำศัพท์สำคัญในบทความนะคะต้านชื่อแปลว่าแต่นะคะ我姐姐姐姐แปลว่าพี่สาวค่ะปูหุ้ยโยหยงแปลว่าอะไรคะปูหุ้ยไม่เป็นปูหุ้ยโยหยงก็คือว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ประโยคนี้นะคะ แต่พี่สาวฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ他喜欢做饭他แปลว่าเขา喜欢แปลว่าอะไรคะ แปลว่าชอบค่ะ做饭แปลว่าทำอาหารถูกต้องค่ะ รวมกันนะคะก็คือ แต่พี่สาวฉันว่ายน้ำไม่เป็น เขาชอบทำอาหารค่ะ ประโยคต่อมา พูดตามคุณครูนะคะ我也喜欢他做的饭อีกรอบค่ะ我也喜欢他做的饭คำว่าจั่วนะคะจั่วสีเหลืองนี้แปลว่าทำค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะในคำศัพท์ของเราก็คือคำว่าจั่วฟ่านแปลว่าทำอาหารค่ะ ประโยคนี้จะแปลว่า ฉันก็ชอบอาหารที่เขาทำค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในหนังสือเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามจากบทความที่คุณครูพาแปลไปเมื่อสักครู่นะคะ คำถามที่1ค่ะผิงผิง喜欢游泳ผิงผิง喜欢游泳ผิงผิงก็คือหวอนะคะ ก็คือคนที่พูดเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะคะ คือคำว่าหวอ หวอก็คือผิงผิง ผิงผิงชอบว่ายน้ำถูกหรือผิดคะ เฉลย ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ哥哥不会游泳哥哥不会游泳哥哥แปลว่าพี่ชาย不会游泳ว่ายน้ำไม่เป็น พี่ชายว่ายน้ำไม่เป็น ถูกหรือผิดคะในบทความ ผิดค่ะ เก่งมาก ต่อไปข้อที่3ค่ะ姐姐会做饭姐姐会做饭姐姐แปลว่าพี่สาว会做饭ทำอาหารเป็น พี่สาวทำอาหารเป็น ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ การเรียนวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้การบ้านนะคะ ก็คือให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดบทที่1ทุกหน้าเลยนะคะ ใครทำไม่เป็นนะคะ คุณครูจะลงคลิปพาทำแบบฝึกหัดให้ดูนะคะ เมื่อเจอการเปิดเรียนนะคะ คุณครูจะตรวจแบบฝึกหัดทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหามีแค่นี้ค่ะ ใครที่จะทำแบบฝึกหัดให้ไปดูคลิปทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢。